สบายดีสบายดีสาวสวน Ounavong Farm อ่ามื้อนี้เราจะพาทุกคนมาเบิ่งต้นคริสต์มาสที่สวนเราเนาะตอนนี้กำลังเริ่มเนาะทุกคนหากเริ่มตั้งเสา มาเบิ่งว่าเฮาสิฮอดขั้นตอนใดแด่มื้อนี้สำหรับมื้อนี้เนาะเราจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งเรื่อยๆแต่ว่ามื้อนี้แม่นเฮากำลังขุดขุมจะเทคานเนาะอันนี้แม่นเฮ็ดอยู่โซนลานเบียร์เนาะทุกคนนั้นพ่อการเพิ่นกำลังอันจะเฮ็ดเตาฝิ่งเนาะทุกคนเตาฝิ่งไฟนี่ไอ้แบงค์เพิ่นกำลังขุดขุมไอ้แบงค์นี่แม่นเฮากำลังจะขุดขุมหยัง
เอ่อขุดขุมเฮ็ดคานยึดเสา
อ๋อเราจะขุดขุมเฮ็ดคานยึดเสา
แม่นละ
สายที่ว่าเราจะยึดแม่นเราจะใช้สายหยัง
สายสายสลิง
สายสลิงยึดเลยแม่นบ่เพื่อจะว่าบัดฟ้าลมเนาะมันจึงจะบ่งอย
แม่น เพื่อ เพื่อความแน่นหนาความมั่นคงของเสา
อืมอันนี้เราจะเลิกเฮ็ดเลิกประมาณจากจากเซน
เอ่อประมาณยี่สิบห้าหาสามสิบเซนความลึก้
โอ เลิกเติมเนาะ
เพราะว่าเฮ็ด เฮ็ดให้มาตรฐาน
อันนี้คือเราเฮ็ดถาวรเลยแม่นบ่
เออแม่นแล้วถาวร
ถือว่าเลิกอยู่ได้เนาะสาวหาสามสิบเซนก็ได้อันนี้เราจะใช้ปูนมาเทเทยึดคานเลย
เออ ใช้ปูนให้
เวอ่าขนาดที่ว่ากว้างกว้างของอันต้นคริสต์มาสเฮาเท่าไหร่
อ่าอ่าก็ยังบ่ฮู้เทื่อนะ
อืม
เออเราต้องเฮ็ดอ้อมขอบแล้วก่อน
อืมอืม
ค่อยรู้จักว่าความกว้างเดียวเท่าใด
โอ้แต่ว่าตัวเสานี้แม่นเฮาเฮ็ดประดับประดาแล้วแล้วแม่นบ่
เออเดี๋ยวจะตกแต่งไฟ
เราจะตกแต่งไฟเนาะ
แม่นละ
จะเฮ็ดเป็นรูปกาดาวเนาะทุกคนทำอิฐแม่นเฮาจะเฮ็ดเป็นรูปหัวใจแล้วก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกาดาวนี่อันนี้จะขุดอ้อมเลยนี่ก็รัดรัดเอาอีปิกขุดเอาไอ้แบงค์แล้วตัวที่ว่าเราจะเทนี้เราต้องได้ใช้เหล็กเหล็กยึดพร้อมบ่
แม่นละ
โอ
ได้มัดเป็นคานอ้อมแล้วสิได้ตัดเหล็กยึดลงเป็นจุด
้ อื
สี่จุดสำหรับอันขึงสลิง
ม สี่จุดมันบ่สำหรับยึดสลิงนี่
แม่น
สำหรับมื้อนี้น่าจะได้เทคานไว้แม่นบ่
ได้เทมื้อนี้
เพราะว่าคันปูนบ่แห้งเขาก็บ่ทันได้ยึดเป็นบ่สายสลิงน่าจะเป็นมื้ออื่น
แม่นแล้ว อืมเทมื้อนี้ให้มันได้ยึดมื้ออื่นถ้าว่ามันทัน
อืมมื้อนี้เราก็เอาขั้นตอนทำอิฐมาให้ทุกคนเบิ่งอีกเนาะก่อนเนาะ เอาทำตอนทำอิฐที่ว่าเราเริ่มเท แล้วเราก็จะใส่ อ่าตกแต่งพร้อมเนาะ หลังจากที่เรายึดสายสลิงแล้วแล้วเราก็จะตกแต่งทีหลัง ไฟข้างในอันตัวนี้แม่นอันไฟสีขาวบ่อยู่ข้างใน
เป็นไฟสีขาว
สีขาวเนาะอยู่ในตู้นี่เนาะแล้วบัดนั้นมันจะลอก
พ่นสี
ลอกออกแล้วก็จะพ่นสีพอว่ะ
นั่นแหละพ่นสี
โอ้ จะพ่นสีคืออันคือต้นนั่นน่ะคือต้นไฟ
ต้นไฟต้นนั้น
โอ้ ตัวนี้อันนี้เป็นต้นไฟเนาะอันนี้แม่นแล้วไปแล้วต้นหนึ่ง งามบ่ทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะพาย่างไป เบิ่งพอการ เฮ็ดเตาฝิง มาวันนี้เราก็จะพามาย่างมาเบิ่งพอการ เฮ็ดเตาฝิง ให้แขกเนาะขึ้นมา สำหรับมื้อปีใหม่แม่นบ่พอการ
แม่น
โอ้ นี่เขาก็มีการเตรียมพร้อมไว้แล้วเนาะเขาจะเฮ็ดจากเตานี่
เผาเดียว
เตาหนึ่งเนาะ เตาหนึ่งหรือว่าสองเตาบ่คันสมมุติ เบิ่งตามแขก <laughs> โอ้เอาใส่เอาใส่ห้องพื้นกันวะนี่
แม่น สายห้องแล้วก็ ดังไฟเลย
ใส่ห้องใส่อันนี้เขาจะได้เสริมซึ่งอีกคันสั้นหนึ่งบ่นี่
แม่น
เอาใส่เป็นสองสั้นเนาะ เตาผิงของ โอ้เตาผิงเดี๋ยวนี้ได้สองปีแล้วเป็นบ่
สองปีแล้ว
สองปีแล้วปีนี้มาเสริมใหม่ ยากขึ้นหลายแล้ว อันนี้จะเป็นเตาผิงไฟเนาะสำหรับที่ว่าแขกมาลิ้นมือปีใหม่ ต้นคริสต์มาส มือมือตอนรับคริสต์มาสนะทุกคน ต้นคริสต์มาสนี้เขาจะเร่งมือให้มันแล้วก่อนวันที่สิบห้าบ่
แม่น
อันนี้มันเดือนสิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ดวันที่สิบหกแล้วเนาะมื้อนี้ นี่เขาก็เริ่มเร่งมือละ
คือตัวเดียวกันเนาะ
หู
อู้หญ้าขึ้นหลายแล้วแม่นบ่
หู ขุดตัวนี้ออกก่อน งัดออกบนนี้ก่อน เออค่อยงัดขึ้น
อืม
เออ
หญ้าขึ้นหุ้มเบิดละ
ออกตัวนี้ก็ออก ออกเหรียญไหม
เอาออกแล้วเรียนไม่เบิดเลยเนาะ อันนี้เป็นเสาไฟที่ว่าเขาเฮ็ดไปแล้วแล้วทุกคน อู้กลางคืนมันงามๆเลยตัวนี้นะ ตัวนี้เราจะไม่ได้เอาขึ้นอีกบล็อกหนึ่งเหรอพ่อ
บอกได้เลย
เอาเอาบล็อกเดียวอะแล้วตัวนี้เราเอาสองอันเนาะ เสริมขึ้นมาอีก นี่อันนี้เตาผิง อันนี้จะเป็นบ่อนนั่งชิวนั่ง กินข้าวเนาะทุกคน แคมปิ้ง ก่อนคริสต์มาสนี้เขาจะมีเครื่องเล่นมาให้เด็กๆอีกเป็นบ่
แม่
จะเป็นสไลเดอร์บอหรือว่าจะเป็นอหย่างเขาจะเอิ้นสปสปริงกันนะพ่อ เด้งดึงเด้งดึงกันนะ มันแตกเบิดแล้วเนาะ เอาหญ้านี้ไปปลูกได้อีกด้วยนี่ครู อืมไปปลูกได้ได้หันตู้ก็สับออกแล้วก็เอาเป็นแผ่นแล้วก็ไปปลูกได้
แค่ดีสิไปฝึกเอาเขาก็บอกว่าเออมั่มไป ถ้าเขาเอาไปหาถึงระยะ
อันนี้เราจะเรียนให้งามๆเลย จะเป็นบอลเตาผิงไฟ
อันนั้นแห่งย่านแท้เหรอ
ไปไปนี่เรา เจเบิ้ง ไอ้แบงเตรียม
ไปกับพวกทุ่มแบบ
ไอ้แบงค์คือเอาเฮ็ดสูงๆแบบนี้เขามีสาวมีอันสายล่อฟ้าบ่
แม่น
ต้องได้เฮ็ดสายล่อฟ้าพอแม่นบ่
แม่นละ สายล่อฟ้าอยู่เรื่อง แต่ก็ลงมายึดอยู่ลุ่ม้
โอ
แต่ตัวนี้ก็แม่น
อ๋ออันนี้เป็นสายล่อฟ้าแม่นบ่
ยึดเออแม่นละยึดอ้อมอยู่ประมาณห้าจุดนี่แหละห้าหกจุด
อืม
เอาความมัน ปลอดภัยไว้ก่อน
เพราะว่ามันสูงนะทุกคน
แม่น
อันนี้สูงจากเมตรก็
อ่า
สิบบ่
ถึงอยู่ประมาณเกือบสิบพุ่นละเกือบสิบเมตร
สิบเมตร
แม่น
โอ้ก็ถือว่าสูงสูงหลาย
สิบสิบปลายเมตร
ต้องได้ใช้สายล่อฟ้าทุกคน
อืม
หลังจากที่ว่าขุดแล้วแล้วเราก็จะเอาเหล็กมาใส่มันบัดนี้
แม่นละแล้วเอาเหล็กมามัด
อืม
มัดเป็นคานแล้วก็เทปูนใส่ยึดไว้
ให้ในทุกคนคิดว่างามบ่ เอากาดาวใส่หรือว่า อันนี้จะเฮ็ดปิ้นหน้าเสลียงออกไปทาง ทางพี่เนาะทุกคนทางขวาพี่เนาะ นี่
วางเลย ดากขา ดากขา
ให้น้องอีหมูซอยแดนะอยากซอย เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนเทคานอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน เป็นไงแบงค์ฮอตขั้นตอนได้แล้ว
วางเหล็กเตรียมสิเทปูนปูนละ
อืม
เตรียมสิเทปูนละ กำลังวางโครงเหล็ก
กำลังวางโครงเหล็กแล้วแม่นบ่ ไอ้แบงค์ใส่เหล็กอย่างนี้ จอดนี่ จอดโตเป็นเหล็กเทคานนี่
อ่า เหล็กสิบสอง
เหล็กสิบสอง
แม่น เหล็กสิบสอง
สองสัน เทขึ้นมาถึงนี่ไปเลยบ่นี่
เทพอดี
อืม
เทให้มันต่ำก็หญ้า หน่อยนึง
โอ้ตัวนั้นหันว่าที่ว่าจะเอาเอานั่นมาใส่
อืมแม่นละตัวนี้สลิง
เอาใส่สลิงมาดึงขึ้น
ดึง เออสลิงเขาก็เตรียมมาพร้อมเรียบร้อยหมดแล้ว
เฮ็ดจากจุดเกาะสี่จุด
เอฟซีชุด
โอ้ดีเด้จุดหนึ่ง สี่จุดเลย
อืม
มื้อนี้น่าจะได้แต่อันนั้นแมันบ่
เออมันเทไว้เทให้มันแข็งแรง
เบตเท
มืออื่นอาจจะแม่นมืออื่นได้ดึงตัวนี้นะ
น่าจะเป็นมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นจึงสิได้โอ้นี่ว่าสายสลิงที่ว่าเขาจะมาดึง
นั่นแหละ ตัวนั้นแหละสายสลิงไง
โอ้ตัวนี้ไม่นี่อย่างมันนี่
อ่าตัวตึงสลิง สำหรับเอามาไว้ถ้าตึง
โอ้ดึงให้มันตึงอะนะ
เออแม่ละดึงคันให้มันตึง เออมันปรับได้
โอ้ สำหรับมันปรับได้เนาะ
เออ
มันดึงให้มันเข่งได้
นะ
อันนี้ ก็หากวางวางเล็กมันบ่ อันนี้จอดรถเล็กแล้วแล้วก็สิเทเลยมันมันนี่ อืมอันนี้จุดที่สาม จุดที่สี่อยู่หั่น พอล้อมจอดแล้วเราสิได้เทเลยวะ
เทเลย
เทเลยแล้วมันมา จอดจอดยึดเหล็กกับอันนั้นใส่แบบ เดี๋ยวแล้ววันนี้
แล้ว
เดี๋ยวละเดี๋ยวจะเอาปูนมาผสม อืม ผสมเทเลย พอล้อมพูดบอกว่า ขนาดกว้างเท่านี้เท่าไหร่นี่
ขนาดกว้างเนี่ยวะ
แม่น
จากจุดใจกลางมาสองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห้าสิบ โอ
สองเมตรห้าสิบ
้
ถ้าวงรอบวงละ อ่าสาม แม่นห้าเมตร
ห้าเมตรพอดี
ความกว้างของวงมันห้าเมตร
โอ้ความกว้างของวงมันห้าเมตรบ่ ก็ถือว่ากว้างเลยทุกคนห้าเมตร เหลือแต่ขั้นตอนจะเท จะเกียมเทแล้วทุกคน นี่ก็จอดเรียบร้อยแล้วจอดเหล็กเรียบร้อยแล้ว พอล้อมเขาจะได้เทเอาผสมปูนอยู่พุ่นวะ
จมปูนอยู่พุ่นมาเทพี่
โอ้สมอยู่นอกก็เราจะเข้ามาเทอยู่ใน เอาใส่รถตักมาวะ
ใส่รถตัก
อืม จะได้เป็นตัวเกาะมันมานี่ส่วนไหนเป็นตัวเกาะมัน
ตัวนี้ตัวเกาะ ตัวนี้ตัวสอด
ดึง อืม
น้อย ชื่อตัว
ง่ายเนาะเหล็กอันเอียงเกาะสลิงนะ
เหล็กเกาะนะ
นี่ตอนนี้เรากำลังเริ่มเทแล้วนะทุกคน ก็ต้องได้ไปผสมอยู่นอกมาเนาะ ถ้ามาเอามาปูนมาผสมอยู่ใน ยันมันจะ หญ้าจะตาย ตัวเล็กตัวมันซี่ขึ้นมาเนี่ยพอลองเฮ็ดจังได๋ซิเนี่ย
เห็นไหม สอดหัว
ฮะ
สอดเท้า
โอ้ยังที่มีหาวอีกว่ะ
มีเท้าอีก
โอ้ หาวนี่เอาเจ็ดสูงใช่ปะ
สูงแปดสิบแล้ว
สูงแปดสิบพุ่นน่ะ ให้เป็นหัวหัวเหล็กวะหรือว่าหัวจังได
เป็นหัวนะ
ฮะ
เป็นหัว หัวเล็ก
โอ้ เป็นหัวเหล็กเลยแสดงว่าเขาเฮ็ดอันนี้แล้วเราก็จะเฮ็ดหัวอีก ตัวเหล็กซี่นี่เขาจะเฮ็ดเป็นเอาไว้จอดถ้าจอดหัวหัวเหล็กขึ้นอีกนะทุกคน สูงแปดสิบ นัดกับภูก็ไปเอาปูนอยู่พุ่นเนาะ โอ้มื้อนี้บ่แห้งแห้งบ่ทันติวะเนาะน่าจะเป็นมื้ออื่นบ่ ที่ว่าจะได้ดึงอะนะ
มื้อได้ดึกสาย
ได้ดึงสายบ่มื้ออื่น มื้อนี้น่าจะถ้าให้ปูนแห้งก็แล้วเราจึงดึงได้
ไม่เห็นลงนะ
มาสุดนี้อยากแล้วพุ่น นี่ค่ะก็จะเทออมเลยนะทุกคน
ทำอะไรที่ไหนง่ายออก
อันนี้นะทุกคนสำหรับต้นคริสต์มาสเรามื้อนี้เนาะน่าจะได้แต่เทคานไว้เนาะทุกคน ถ้าจะเป็นมืออื่นเนาะที่ว่าจะได้ ดึงสายสลิง เดี๋ยวเราไว้มาอัปเดตอีกคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงนี้ทุกคนฝากฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อ บาย